สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็เป็นเรื่องราวของมินนี่นะคะ หนึ่งในสมาชิกของวง IDLE นั่นเองสำหรับมินนี่เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถทั้งในเรื่องของการร้องแล้วก็การเต้นเองนะคะ แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งสมาชิกนะคะที่มีเสน่ห์มากจริงๆ เธอเนี่ยนะคะก็มักจะได้รับการพูดถึงนั่นเอง ซึ่งฐานแฟนคลับของมินนี่เองเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆ ทั้งแฟนอินเตอร์นะคะ แล้วก็แฟนชาวไทยเอง แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยมินนี่นะคะก็มักจะได้รับการพูดถึงว่าเป็นลูกรักชาวเกาหลีเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือด้วยความที่เธอเนี่ยนะคะก็เป็นชาวต่างชาติ แต่ว่าแฟนๆเกาหลีเนี่ยต่างชื่นชอบเธอมากจริงๆนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็เหมือนว่าจะมีการพูดถึงกันสำหรับมินนี่นะคะ เหมือนว่าแฟนๆเกาหลีเนี่ยก็ต่างแบบว่าชื่นชมเธอ แล้วก็อยากให้เธอเนี่ยได้มีการออกโซโล่นั่นเองนะคะ ด้วยความที่มินนี่เนี่ยก็มาความสามารถจริงๆ แฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างมีการไปคอมเมนต์ตามคลิปต่างๆนะคะ ว่าอยากจะเห็นมินนี่เนี่ยเธอได้มีการออกโซโล่นะคะ ให้ได้ติดตามกันนั่นเอง แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยต่างรอคอยสำหรับการออกโซโล่ของมินนี่นั่นเองนะคะเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ เหมือนว่าก็จะมีการประกาศออกมาสำหรับมิยอนนะคะ หนึ่งในสมาชิกของวง IDLE ว่าเธอเนี่ยก็กำลังเตรียมตัวนะคะสำหรับการออกโซโล่ล่าสุดนั่นเอง ยังไงนะคะ เราก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของมิยอนกันด้วย แล้วก็หลังจากกระแสนะคะ ที่ว่ามิยอนเนี่ยเธอจะมีการออกโซโล่ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเชียร์มากๆเลย ว่าคนต่อไปที่อยากจะเห็นผลงานการออกโซโล่เนี่ยก็คือมินนี่นั่นเองนะคะ โดยแฟนๆเกาหลีเนี่ยต่างรอคอยจริงๆนะคะสำหรับอีกหนึ่งผลงานของมินนี่ในการออกโซโล่ของเธอนั่นเอง ก็เชื่อว่าถ้าผลงานการออกโซโล่ของเธอเนี่ยแฟนๆนะคะก็ค่อนข้างที่จะอยากจะเห็นมาในสไตล์ที่แบบว่าโชว์เสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ เป็นแนวเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของมินนี่ เธอเนี่ยก็น่าจะทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับมินนี่เนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าตำแหน่งลูกรักของชาวเกาหลีเนี่ยก็เป็นของเธอจริงๆนะคะสำหรับตอนนี้ด้วยความที่แบบว่าแฟนๆคอยสนับสนุนทุกผลงาน หรือแม้กระทั่งอยากจะเห็นเธอเนี่ยออกโซโล่แฟนๆชาวเกาหลีเนี่ยนะคะ ก็ยังคอยให้การสนับสนุนเธอจริงๆ ก็น่าภูมิใจกับมินนี่มากๆเลยนะคะ ก็ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมแฟนๆเกาหลีเนี่ยถึงชื่นชอบเธอมากๆ ด้วยความที่เป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆ รวมทั้งความสามารถของเธอ ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยต่างชื่นชอบนะคะ แล้วก็เอ็นดูเธอนั่นเองนะคะ และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงกันสำหรับความน่ารักของมินนี่นะคะ แล้วก็แฟนๆที่อยากจะเห็นเธอเนี่ยนะคะ มีผลงานการออกโซโล่นั่นเอง สำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ติดตามทุกๆผลงานของวง IDLE กันด้วยนะคะ รวมทั้งถ้ามีผลงานไหนเนี่ยออกมานะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกัน ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ